The Voice Pride.
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน ถามดูให้แน่นอน ว่าหล่อน จะยินดีไหม แล้วคอยมาบอกรักฉันไหมถ้าหากยังไม่แน่ใจ กลับไปถามใหม่ เธอจะ กลับไปถามเมีย เธอดูเสียไหม ถามดูให้แน่ใจ ถามใหม่แล้วค่อยมาหา แม้นถ้าเธอหวาดกลัวไม่กล้า ฉันเองก็จนปัญญา No หมดทางแก้ไข ไปถามเมียแล้วคอยมาเคลียร์ กับฉัน ถ้าหล่อนนั้นยินดีให้เธอ มีไหม ถ้าเธอโอเค ฉันก็ โอเคกลับไป ฉันแฟร์ไหมถ้าเธอทำได้ ตกลง ถ้าเธอโอเค ฉันก็ โอเคกลับไป ฉันแฟร์ไหม ถ้าเธอ อยากได้ ตกลง
ยอมจอมยอมยอมใจ
ก็ใจเดียว
ยอมใจเลยลูกเอ้ย อะไรมันจะปานนั้น
ตื่นเต้น
ตึงเกิน
โอ้ยสุดเกิน
ตึงเกิน
นี่ไม่เคยกดกดจนแบบมันแรงเกินไปมั้ง
โอ้ย
อ้ว
ขอบคุณค่ะ
หนูลูกเลิศอะไรยังไงชื่อเสียงเรียงนาม
ก็ชื่อพัตตี้อังค่ะ ตอนนี้อายุ สามสิบ ปี เป็นเอ่อตอนนี้เป็นนักร้องอิสระแล้วก็ ดูดวงได้ด้วยนี่
อ่า
เห็นไหมล่ะ จริงๆ หนูว่าเปิดทีละตำแหน่งเลยนะคะ ว่าใครจะหันมาบ้าง
อ่า
อ๋อ
แล้วความขนพูดก็ขนลุกนะคะ
ยังไงฮะ
คือตำแหน่งของฝั่งเนี้ยมาก่อนจริงๆ
ฝั่งนี้มาก่อนแต่เดี๋ยวไปก่อนนะครับฝั่งนี้ ไปทำงานต่อหลังจากนี้ฮะ
อ๋อ
ชอบมากเลยชอบความเป็นแบบลูกทุ่ง อาร์ แอนด์ บี
หนูเก่งมากเลยอ่ะพี่ถึงกับละอายใจเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอาหนูไปแล้วพี่จะสอนอะไร หนูสอนพี่ดีกว่า
โอ้ยแม่มีอะไรเยอะแยะที่จะสอนน้องเขา
แม่หนูชอบพี่แอมมาก
แม่
<laughs> ประโยคคลาสสิกอีกแล้ว
หนูสารภาพว่าหนูโตมากับเพลงความทรงจำของพี่แอมมากหนูชอบมากนะคะ
อุ้ย
โอ้เป็นเกียรติมากๆเป็นเกียรติมากๆ
ความฝันความฝันคืออะไรครับผม
ความฝันหนูอยากแบบเอาจริงนะหนูมีความฝันอย่างหนึ่งในชีวิตคืออยากคือตอนเด็กแม่เลี้ยงมากับทีวีค่ะแล้วก็ชอบดูละครมากอยากร้องเพลงประกอบละคร
โอ
อุ้ย้
พี่ร้องเพลงประกอบละครมาประมาณสิบสองเรื่อง
น้อยมากพี่ลองน่าจะเกินสามสิบเรื่อง
เอ๊ะต้อง โอ้โห
เลิศนี่แหละ
แต่ว่าประสบความสำเร็จอยู่
เออ
สองเรื่อง
ต้องไปต้องไปทำอะไรกับผู้กำกับ
นี่คือ ไม่น่าพูดเลย ถอยกลับไม่เอาแล้วเมื่อสักครู่นี้ไม่เอาแล้ว
เราจะมีเวลาฝึกสำหรับ The Voice เยอะมากเลยเพราะพี่ว่าง
สำหรับผมนี่ไม่ต้องฝึกเรื่องร้องเพลงแล้วผมจะพัฒนาเป็นการเป็นศิลปินอีกไปอีกขั้นหนึ่งมากกว่า
อือหือพูดเลยลอยๆพัฒนาอะไรบอกมาก่อนเลย
เอาจริงๆ branding มันต้องมีด้วยการเข้าใจ feel อะไรเงี้ย ขอเลยกัน
ใช่
อ่ะมันอยู่ที่พัตตี้อังแล้วล่ะว่า โค้ชสามคนนี้ใคร ถูกดวงกับหนูที่สุดลูก
อืม
คือหนูจะร้องไห้เดี๋ยวกันคือ ไม่ได้เตรียมใจว่าจะหันมาทุกคนด้วยค่ะคือหนูแบบว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าให้โอกาสหนูแล้วก็หนู ขอเลือก พี่ธามไทแล้วกัน
นี่
นั่นไง
yes
นั่นไง
yes yes
นั่นไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
เป็นชะตากรรมที่เลือกถูกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ
ว้าวสุดยอด พาไปส่งพาไปส่งพาไปส่งครับโอ้ยตึงเกิน
รักแท้แพ้ไอ้สายซั่ว
โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอดมาก
สวัสดีครับเชิญทางนี้เลยเชิญเชิญเชิญทางนี้เลยครับ
โอ้ยหนูชอบมากเลยขออนุญาตจับมือ
เลือกเพราะอะไร เลือกพี่ธามไทเพราะอะไร
หนูเลือกเพราะว่าเขา
เออ
พูดความจริง
คือเป็น
เขาความจริง
พูดความจริง ก็คือสเปคอะทำไมอะไม่ใช่ ทำให้ดูดูแย่เลย